สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูการุณีการุณบริรักษ์ หรือครูหยกค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรื่องฤดูกาลค่ะ เราไปดูการเกิดฤดูกาลกันนะคะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี ในขณะเดียวกัน โลกก็หมุนรอบตัวเอง จากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก แกนของโลกเอียงทำมุม 23.5 องศาคงที่ตลอดเวลา ทำให้บริเวณโลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆในรอบ1ปีค่ะ ลำดับต่อไป ครูหยกจะพาเด็กๆไปดูการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์กันนะคะ และนี่เป็นการโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งโลกนั้นจะโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีค่ะ ในขณะเดียวกันโลกก็จะหมุนรอบตัวเองเช่นกันค่ะ ประเทศไทยมีฤดู 3 ฤดูค่ะ ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ ยกเว้นภาคใต้มีเพียง 2 ฤดูค่ะ คือฤดูร้อนและฤดูฝนค่ะ เริ่มจากฤดูร้อนนะคะ ซึ่งฤดูร้อนนี้จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ เป็นช่วงที่ประเทศไทยได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มที่ ทุกพื้นที่ของประเทศไทยจะร้อนอบอ้าวและร้อนจัดนั่นเองค่ะ เรามาดูการแต่งกายในฤดูร้อนกันนะคะ ซึ่งในฤดูร้อนนะคะ เราต้องสวมเสื้อผ้าบางๆ เพื่อระบายความร้อน และเมื่อออกนอกบ้าน เราควรสวมหมวก กางร่ม หรือแว่นตาดำเพื่อป้องกันแสงแดดค่ะ อาหารที่เรานิยมทานในฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ให้ความเย็น เช่น ไอศกรีม และบิงซูนั่นเองค่ะ ต่อไปคือฤดูฝนค่ะ ซึ่งฤดูฝนนี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ เป็นช่วงที่มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาทำให้เกิดฝนตกเป็นบริเวณกว้าง ทางตอนใต้ของไทยจะมีฝนตกชุกไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ เรามาดูการแต่งกายในฤดูฝนกันนะคะ เมื่อฝนตกผู้คนจะกางร่มหรือสวมเสื้อกันฝนเวลาออกไปข้างนอกเพื่อป้องกันไม่ให้เปียกฝนค่ะ เนื่องจากฤดูฝนมีปริมาณน้ำเพียงพอเหมาะแก่การปลูกพืชผัก ทำให้เจริญงอกงาม ทำให้คนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะ และสุดท้ายคือฤดูหนาวค่ะ ซึ่งฤดูหนาวนี้เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นช่วงที่พื้นที่ของประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้มีอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งค่ะ ยกเว้นทางตอนใต้ของประเทศไทยค่ะ เรามาดูการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ เนื่องจากฤดูหนาวมีอากาศที่หนาวเย็นค่ะ เราจำเป็นต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆ เพื่อให้ร่างกายมีความอบอุ่นค่ะ และเราต้องรับประทานอาหารที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่มีไขมัน เช่น ถั่ว กะทิ และไขมันจากพืชและสัตว์ค่ะ ครูหยกจะพาเด็กๆไปรู้จักกับฤดูกาลในภาคใต้ของเรานะคะ ซึ่งทางภาคใต้ของเรานั้นมีเพียง2ฤดูค่ะ คือฤดูฝน หรือฤดูมรสุม และฤดูร้อน หรือฤดูท่องเที่ยวค่ะ โดยฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทย ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน ส่วนฝั่งตะวันตก หรือฝั่งทะเลอันดามัน ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ และนี่เป็นภาพแผนที่ประเทศไทยจาก Google Map นะคะ เราจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายกับขวานโบราณค่ะ เด็กๆสังเกตที่ด้ามขวานจะเห็นว่ามีทะเลอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งบริเวณนี้คือภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ ครูหยกจะขยายภาพภาคใต้ให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าทางภาคใต้ของประเทศไทยนั้น จะมีทะเลอยู่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทะเลฝั่งทางขวามือของเด็กๆนั้นจะเรียกว่าทะเลอ่าวไทยค่ะ และทะเลทางซ้ายมือของเด็กๆนั้นจะเรียกว่าทะเลอันดามันค่ะ เนื่องจากภาคใต้มีทะเลล้อมรอบทั้งสองฝั่ง จึงมีลมมรสุมเกิดขึ้นค่ะ และภาคใต้จึงมีฤดูกาลเพียงแค่2ฤดูค่ะ คือฤดูฝน และก็ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
ฤดูกาลส่งผลต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์หลายด้าน มนุษย์จึงต้องปรับตัวให้สอดคล้องและสัมพันธ์กับฤดูกาลต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนรู้เรื่องฤดูกาลในวันนี้ ครูหยกหวังว่าเด็กๆ คงได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ และลำดับสุดท้ายนี้ ครูหยกขอขอบคุณบริษัทอักษรเจริญทัศน์จำกัด ที่เอื้อเฟื้อสไลด์นี้มาสอนให้กับเด็กๆ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ